เมนูวันนี้ตำเส้นเล็กหรือว่าตำก๋วยเตี๋ยวค่ะ ตาลจะทำให้ดูแล้วก็ ทุกคนจดสูตรไปด้วยกันเลยนะ ส่วนเครื่องปรุงและวิธีทำตาลจะอธิบายในทีเดียวไปเลยปะ อันดับแรกใส่นี่ค่ะพริกแห้งตำเส้นเล็กต้องพริกแห้งเท่านั้นถึงจะอร่อยค่ะ โขลกให้ละเอียดเลย ต่อไปเป็นมะเขือเทศค่ะ จะใช้มะเขือเทศพันธุ์อะไรก็ได้อร่อยเหมือนกัน แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ แต่ถ้าจะให้อร่อยต้องน้ำมะขามเปียก แต่ว่าตาลไม่มีก็เลยใช้มะนาวแทนค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ น้ำตาลปี๊บจะอร่อยกว่าน้ำตาลทรายนะคะ ต่อไปก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาไม่ต้องนะ เพราะว่าตำเส้นเล็กมันเค็มง่ายมาก จากนั้นก็โขลกมิกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ให้เครื่องปรุงมันละลายหน่อย นี่ อันดับต่อไปใส่เส้นเล็กแล้วก็ผักที่เราลวกมาค่ะ อันนี้ตาลเอาไปแช่น้ำเส้นจะได้ไม่ติดกัน ตามด้วยลูกชิ้นค่ะ ใครจะใส่หมูยอกุ้งสดกุ้งลวกก็ได้นะ แต่วันนี้ตาลมีแค่ลูกชิ้นก็ใส่ลูกชิ้นไปก่อน แล้วก็ใส่ลูกชิ้นมันจะได้เหมือนตำก๋วยเตี๋ยวหน่อย จากนั้นก็โขลกค่ะตำยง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 ให้เข้ากันค่ะ นี่เสร็จแล้วง่ายไหมง่ายมาก นี่ตำเส้นเล็ก ของตาลเสร็จแล้ว เทใส่ถาดเลย ถาดใหม่วันนี้ซื้อมาจาก Twenty Shop สามสิบห้า บาท อยากเจิมถาด เสร็จแล้วค่ะตำเส้นเล็กของตาล ขาดไม่ได้เลย ต่อไปเราต้องโรยแคบหมูค่ะ ตำเส้นเล็กเข้ากันมากเลยกับแคบหมูกรอบนี่ โรยลงไปปะกินกันเลย
สวัสดีค่ะพบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาค่ะ เสร็จแล้วตำเส้นเล็ก รอบแรก fail ไปแล้ว รอบนี้ไม่พลาด แต่สิ่งที่พลาดคือตะเกียบไม่รู้หายไปไหนอันหนึ่ง ตาลก็เลยเดี๋ยวใช้นี่แทนนะคะ ขออภัยด้วยตำเส้นเล็กมันต้อง ใช้ตะเกียบ แต่เพอๆอาจจะใช้มือก็ได้ มา กินเลย นี่ เส้นเหนียวนุ่ม เออ อันนี้ก็ง่ายดีนะจ๊ะ อืม กินง่ายด้วย อืม อืม ครับ อืมลูกชิ้นนะ ตำก๋วยเตี๋ยว นี่ ตะเกียบน้อย อร่อย เดี๋ยววันหลังตำใส่กุ้งสด อืม กินไม่หมดเนี่ย เยอะไป ตอนแห้งหยิบมาต้มมันน้อย แต่พอสุกแล้วเยอะ เป่าทำไมไม่ร้อน ลูกชิ้น ลองหาตะเกียบก่อน ม้วนขึ้นมาเลย นี่ ตะเกียบนี้เสียบลูกชิ้นได้ด้วย ไม่เหมือนกินส้มตำนะ เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเลยนะ อาจจะมีเสียงฝนตกแทรกเข้ามานิดนึง ช่วงปลายฝน แต่ไม่รู้จะต้นหนาวหรือต้นร้อน เมืองไทยไม่มีฤดูหนาว แคบหมูอ่ะ นี่ ความงำ ผักแก้มก็คือผักบุ้งนั่นแหละ อย่างอื่นไม่มีแล้วค่ะ ท้อแท้กับตะเกียบมาก ตะเกียบจำเป็น จริงๆถ้ามีน้ำมะขามเปียกใส่ยิ่งอร่อย ตำให้มันแบบเปรี้ยวๆหวานๆอร่อย แต่ระวังเผ็ดนะคะเพราะว่า ต้องใส่พริกน้อยกว่าตำส้มตำทั่วไป มันเผ็ดง่ายมากตำเส้นเล็ก ไม่รู้ทำไมเผ็ดง่ายมาก สมมุติเราเคย ตำมะละกอสิบเม็ดเราต้องลดให้เหลือประมาณหกเม็ดเจ็ดเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครึ่งหนึ่งก็ได้ <laughs> ลดมาห้าเม็ดอย่างเงี้ยก็ได้ มันจะเผ็ดไวมากเค็มไวมากเปรี้ยวไวมากมันไวต่อแบบการปรุงรสมาก แปลกนะ อืมอันนี้ก็ง่ายนะจิ้มได้เลย ยังคงมองหาตะเกียบอยู่ ใครที่ไม่ต้องถ่ายคลิปนะก็คือลวก คือเราตำเครื่องส้มตำไว้เสร็จใช่ไหม แล้วก็ไปลวกเส้นลวกผัก พอลวกเส้นลวกผักเสร็จไปผ่าน้ำเย็นนะคะ เปิดน้ำก๊อกใส่ใส่ตะแกรง ผ่าน้ำเย็นแล้วก็เอาลงครกเลย เหนียวนุ่มมาก เส้นไม่ติดกันเลย แต่ของตาลเอาแช่น้ำไว้เพราะว่า มันต้องใช้เวลาถ่ายคลิปอะค่ะ แล้วกลัวเส้นมันติดกัน มันก็เลยจะแบบเส้นอมน้ำนิดนึง ไม่เหนียวเท่าแบบเปิดผ่านน้ำแล้วลงครกเลย เผื่อใครแบบ ทำกินที่บ้านไม่ต้องถ่ายคลิป ทำแบบที่ตาลบอกเหนียวมาก ต้องเป็นอ่าเส้นเล็กตาดอกบัวนะ เหนียว ยี่ห้ออื่นไม่เคยกิน <laughs> กินแต่เนี้ย ไปแล้วค่ะอิ่ม ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ Happy Sunday Happy วันหยุดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย